หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะป้าอาร์ตเนี่ยพาเด็กๆมากินข้าวที่บ้านคุณปู่นะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆจะมาทำกับข้าวกินกันที่บ้านคุณปู่วันนี้ โอเคไหม
โอเค
โอเค
ดีหนูดีลูก หนูดี
มาคุณปู่
หนูดีหนูดีลูก เออปู่จะทำกับข้าวให้กิน มะนาวอยู่ในครัวปู่อ่ะมันหมดแล้วลูก เดี๋ยวหนูดีไปเก็บในที่สวนหน่อยนะเอามาให้ปู่สักสองสามลูกนะลูกเด้อ
ได้ค่ะคุณปู่
เด็กๆ หนูดี เมื่อกี้เนี่ยป๊าป๊าได้ยินปู่บอกว่าให้หนูดีไปเก็บมะนาวใช่ไหมลูก
ใช่หนู
โอเคนี่สวนอยู่ตรงนี้เองป้าเดี๋ยวเราไปเก็บกันป้า
ป่ะ
ไป นี่ไงดูสิโอ้สวนคุณปู่ต้นไม้เยอะมากเลยดูสิ นี่อันนี้มันต้นมะม่วงพี่ดี
แต่ว่ามันมีกล้วย
ต้นมะนาวอยู่ไหนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะขุนเขา
เจอสองลูกเลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันกล้วยนี่นา
มีขวดนมด้วย
มีอะไรอีก เฮ้ยพี่ดี นี่มันเยลลี่ลูกตานี่นา เฮ้ย อันนี้มันเยลลี่ขวดนม พาดา อันนี้มันต้นอะไรลูก เฮ้ย พาดา นี่มันต้นมะม่วงไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
ต้นมะม่วงแล้วทำไมมันถึงมีต้นมันถึงมีกล้วยได้อ่ะ มีลูกตาด้วยขุนเขา
มีขวดนม
เฮ้ยมันแปลกมากเลยนะเนี่ย สวนคุณปู่ทำไมมีทำไมมีผลไม้แปลกๆแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่ผลไม้แล้ว
เฮ้ยนั่นน่ะดิ แสดงว่ามันน่าจะต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลยพี่ดี
เห็นหรือยังลูก
เฮ้ยไหนไหนไหนไปดูอีกไปดูหน่อย
ป้าป้าป้า
อะไรน้องนาย เฮ้ย นี่มัน
เป็ด
เยลลี่เป็ด ไม่น่าเชื่อเลยอะ เฮ้ยพี่ดี อะไรเอ่ย นี่มัน เฮ้ยเยลลี่เป็ดนี่นะ โอ้โห
ป้า
อะไรเหรอครับน้องนาย
หนูเจอเยลลี่สตรอเบอรี่
เฮ้ย เยลลี่สตรอเบอรี่
แล้วก็
แล้วก็อะไรครับพาดา
เจีย
เฮ้ย ลูกพีช โอ้โห พาดาได้ลูกพีชมาด้วย ส่วนน้องนาย ได้สตรอเบอรี่มา เฮ้ยน้องนาย น้องนายว่ามันแปลกไหมอ่ะ มันแปลกมากเลยนะเนี่ยใช่ไหมพี่ดี
มามา
อยู่ในสวนน่ะ มีผลไม้แปลกๆอ่ะ เต็มไปหมดเลย ไปเก็บอีกดีกว่า ไปเก็บอีกดีกว่าปะ แต่ว่าพี่ดีอย่าลืมนะว่าเรายังไม่ได้เก็บมะนาวให้ปู่เลยนะ มีมะนาวไหมเอ่ย
มามาไม่มี
เฮ้ย ทุกคน
อันนี้ต้นอะไร
ต้นอะไรอ่ะพาดา อันนี้มันอะไรครับ แตงโม อ่าแตงโม โอ้ ตอนแรกนะลุงอาร์ตนึกว่ามันเป็นมะนาวนะเนี่ยเห็นเขียวๆไกลๆที่แท้มันเป็นอะไรนะลูก แตงโม ใช่ไหมคะ โอเคอ่ะถือไว้ลูกพาดาถือไว้นะโอ้โห
เฮ้ยป๊าป๊าเราจะยุ่งแล้ว เฮ้ยมือใครอะ เฮ้ยเอามานะเอามานะเฮ้ยเอามา เอามานะเอามานะเอามา เฮ้ยมืออะไรอะ ไม่ได้มืออะไรก็ไม่รู้ มาจะแย่งผลไม้หนู
เฮ้ยพี่ดี มืออะไรก็ไม่รู้แย่งผลไม้น้องนายเฮ้ยเราต้องช่วยกันเร็วๆพี่ดีช่วยเร็วๆ เฮ้ยอย่าให้มันเอาไปได้นะเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาพี่ดีเอาขึ้นมาให้ได้เฮ้ย เฮ้ย ได้มาแล้ว
เฮ้ยปีศาจหมูป่า
เฮ้ย จริงๆด้วยนี่มันปีศาจหมูป่านี่นะเฮ้ยพี่ดีปีศาจหมูป่ามาได้ไงอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมาแย่งผลไม้เรานึกว่าใครที่แท้ก็เป็นปีศาจหมูป่านี่เองเฮ้ยต้องการอะไรปีศาจหมูป่า เฮ้ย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 พี่ดีเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วเฮ้ยหนีแล้วน้องนายหนีแล้วพี่ดีหนี เฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วเด็กๆหนีเร็ว
เฮ้ยเจ้าหมูป่ามันล้มแล้ว
เฮ้ย ใช่พี่ดีเจ้าหมูป่ามันล้มแล้วมันตามเราไม่ทันแล้วเฮ้ย
โอ้ยหิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน โอ้ยหิว
เฮ้ยพี่ดี เขาบอกว่าเขาหิวอ่ะ หมาป่าเขาหิวเฮ้ยพี่ดี ป้าป้าว่า น่าสงสารเหมือนกันนะใช่ไหม
เราเอาผลไม้ไปให้เขาไหม
เอาไงดีอ่ะ
เอาผลไม้ไปให้เขากัน
ลองไปคุยกับเขาดูก่อนเนาะ นี่
โอ้
เจ้าหมูป่า
ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงท้องร้อง
ใช่
จะกินเด็กเหรอเฮ้ย
แต่ฉันจะกินผลไม้
อ้าว พี่ดี เขาไม่ได้จะกินเด็กเขาไม่ได้จะกินเรา
ย่าไม่เอาแอปเปิ้ล
เมื่อกี้อะที่เขาวิ่งไล่อ่ะเขาแค่จะกินผลไม้
ต้องให้ผลไม้เขา
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเด็กๆเราแบ่งผลไม้ให้เขาดีกว่าเนาะเพราะว่า
เอาไป
เราอ่ะเก็บผลไม้ได้เยอะเลย น่าสงสารหมูป่าสงสัยจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน
ใช
วิ่ง่แป๊บเดียวก็เป็นลมแล้ว
ใช่แล้ว
นี่นะฉันให้
อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะ อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหมพี่ดีแปลว่าผลไม้เราก็มีตั้งเยอะอะงั้นพวกเรามานั่งกินด้วยกันดีไหมดีไหมหมูป่า
ได้
ดี
อ่าโอเคงั้นนั่งกินด้วยกันดีกว่า
อู้
แอปเปิ้ลจะกินแอปเปิ้ลยำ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  กินกิน กินหอมมากอร่อยไหมอ่ะพี่ขอกินด้วย
โอ้ยน่าอร่อยมากเลย
อืม
อืมอร่อยไหมครับขุนเขา
อืมน้อง
หุยข้างในมีไส้ด้วยทุกคนไส้สตรอเบอรี่น่ากินมากเลย
อืม อืม
โอ้โหสตรอเบอรี่น่ากินมากเลยพี่ดี
อืมอร่อย
อร่อยไหมพี่ดี อืมน่ากินจริงๆเลยสตรอเบอรี่
หืมอร่อยมากหืมเหมือนมัชเมลโล่เลยทุกคน ไม่ไม่จวดจวดอืม
เฮ้ยพี่ดี แย่แล้ว น้องไนล์ แย่แล้วเรายังไม่ได้เก็บมะนาวให้ปูนิดเลย
มาป่า
อุ้ยตายแล้วค่ำแล้วเนี่ยไปไปไปเร็วรีบไปเก็บเร็ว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 อุ้ยมัวแต่มานั่งกินมัชเมลโล่